ทำความสะอาดหัวชงแล้วก็ไล่น้ำ โอเค สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมา แนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำโอเลี้ยงซ่านะครับผมหรือว่าเป็นการทำโอเลี้ยงแล้วก็ผสมโซดานะครับ เพื่อเพิ่มความแปลกใหม่ให้กับเมนูในร้านนะครับแล้วก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะครับเพื่อเมนูที่หลากหลายในร้านนะครับ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมีกาแฟเม็ดกาแฟโบราณนะครับแล้วก็โซดาแล้วก็น้ำตาลทราย แค่นั้นเองนะครับสำหรับเมนูโอเลี้ยงซ่านะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม60วันนี้ผมจะใช้หัวชงนะครับเป็นแบบ double shot นะครับของหัวชงกาแฟสดนะครับ ใช้เม็ดกาแฟโบราณนะครับที่2ช้อนโต๊ะนะครับ ใช้กาแฟโบราณ2ช้อนโต๊ะครับ เอาไปกลั่นที่เครื่องกลั่นน้ำกาแฟนะครับเราจะกลั่นน้ำกาแฟอยู่ที่60 ml ครับผม เป็นน้ำกาแฟโบราณนะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้ว แนะนำกันเช่นเคยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้หัวชงกาแฟสดชงกาแฟโบราณนะครับก็ต้องรีบทำความสะอาดนะฮะ เอาไปล้างแล้วก็ไล่น้ำออกให้เร็วเลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีแปรงเอ็นตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับทำความสะอาดหัวชงนะครับผม ทำความสะอาดหัวชงแล้วก็ไล่น้ำ โอเค เมนูนี้จะง่ายๆมากเลยนะครับก็หลังจากที่เราได้น้ำกาแฟโบราณนะฮะแล้วนะครับให้เราเติมน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ หรือว่าใครชอบหวานน้อย หรือก็ลดลงไปได้ตามต้องการนะครับผม เมนูนี้ก็เป็นเมนู เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับโอเลี้ยงที่เราขายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ปกติเราจะเติมน้ำร้อนหรือว่าเรากดน้ำกาแฟ ผสมกับน้ำร้อน อันนี้เราก็เปลี่ยนแนวฮะชงน้ำตาลทรายให้ละลายนะครับ เราก็ใส่โซดาลงไป เป็นการเพิ่มสีสันให้กับเมนูครับ ในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับ ผมจะตักน้ำแข็งแก้ว18ออนซ์นะฮะ เทลงไปเลยฮะน้ำโอเลี้ยงซ่าของเราครับ โอเลี้ยงซ่าหรือว่าโอเลี้ยงโซดาเนี่ยครับ นี่นะครับ ปิดฝาครับผมแล้วก็เติมโซดาส่วนที่เหลือลงไป โอเค แค่นี้เราก็จะได้เมนูที่แสนจะอร่อยนะฮะโอเลี้ยงซ่านะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับผมถ้าเกิดรสชาติออกมาเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็แนะนำติชมได้นะฮะพูดคุยกันได้นะฮะที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะฮะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องคนทำกินมีคลิปวิดีโอใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน อยู่เป็นประจำนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอตัวไปดื่มโอเลี้ยงซ่าก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ